สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผัวเรียนเมียสอนมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยกันเพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นง่าย
ง่ายนิดเดียว
นิดเดียวเลย
นิดเดียวเลยที่จำได้ที่สอนไปทั้งหมดเดี๋ยวจำได้อยู่นิดจำได้อยู่นิดเดียวเลยจริงๆ ใช่ไหม เออไม่เอาอย่าไปทิ่มปากอย่างนั้น ไม่เล่นนะลูกเอาวางลงค่ะอันตราย วันนี้จะเข้าถึงแบบว่า ไม่ได้แกรมมาลึกซึ้งอะไร แต่ว่าจะพูดถึงกริยาวลี เคยได้ยินกันไหม
กริยา วลีคืออะไร
เขาอ่านกริยาใช่ไหมมันคือ phrasal verb phrasal verb เนี่ยคือการที่บางครั้งเอาคำสองคำที่เป็นคำกริยามาใช้ด้วยกันร่วมกัน
ใช่
แล้วมันก็สื่อความหมายไปอีกอย่างหนึ่ง
อืม
หรือแบบมันไม่ได้ความหมายตรงตัวซะทีเดียวอะอย่างเช่น มินบอกพี่เกลือ go ahead
Go ahead ก็ไปข้างหน้า
เออ ก็คือ go ไปใช่ไหม
อืม
ahead ก็คือข้างหน้าใช่ไหม
อืม
go ahead ไปเลย
อืม
ไปโลดอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลยไปเลย
นึกออกปะเออ
นำไปก่อนเลย
นำเอออุ้ยเก่งมาก อีกความหมายหนึ่งที่เราได้เหมือนใช้ go ahead ได้เหมือนกัน
อืม
สมมุติว่าเหมือนจะประชุมกันแล้วก็แบบอ่ะโอเค go ahead คุยได้เลย
อ๋อมีสองความหมาย
เริ่มเลย อะไรแบบนี้เป็นต้น โอเคเนาะ
โอเค
อีกคำหนึ่งเปิดปิดไฟ เอาเปิดก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟใช้คำว่าอะไร
Turn on turn off โอเค
อ่ะ turn on turn on คือเปิดใช่ไหมคะ turn off คือปิด T U R N turn turn ที่แปลว่า
ง่าย หมุน
หมุน เลี้ยวหัก
เลี้ยว
หัน อะไรอย่างเงี้ยนะ อีกความหมายหนึ่งของ turn on นอกจากคำว่าเปิด ถ้าเมื่อใช้กับคนเนี่ย มันจะสื่อความหมายว่าแบบ you turn me on เหมือนแบบคุณกำลังแบบ
ทำให้ฉันมีอารมณ์ไงล่ะ
เออ อะไรอย่างนั้นอะ
You turn me on
แบบ you turn me on อะไรอย่างเงี้ย เออราวอะไรก็ว่าไป ทีนี้มาตรงข้ามกับ turn on บ้างดีกว่า turn off turn off
ก็หมดอารมณ์ไง
เออ ใช่ไหมมันหมดอารมณ์ในบริบทไหนได้บ้าง อย่างเช่นแบบพี่เกลือมาเต้นแก้ผ้าอย่างเงี้ย มินก็บอกว่าyou turn me off ไม่โอเค
เฮ้ย
<laughs> อะไรอย่างเงี้
ต้อง you turn me on ดิ
ย <laughs> ไม่ใช่บางทีไปคำต่อไป
อืม
อันนี้ได้ยินคนใช้ผิดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน drop D R O P drop
หล่น
drop ที่แปลว่าหล่น เออ แต่ถ้าเกิดเราจะพูดว่า เราจะเอาคนไปส่ง มันต้องเป็น drop off นะ drop off หรือแบบ can you drop me off
ต้องมี off ด้วย
อันนั้นคือไปส่งใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบพี่เกลือบอกว่า I'm going to drop you at the shop เหมือนพี่เกลือเอามิ้นขับรถไป เปิดประตูเอามิ้นลงปิดโยนไว้ข้างหน้าร้านอะ
ความหมายไม่ดีมันไม่สุภาพ
เข้าใจไหม ความหมายมันไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางทีพี่ก็หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่ปะ ไม่ใช่เนาะ เออเอาคำต่อไปดีกว่า เคยได้ยินคำว่า pass away ไหม
ผ่านไปเลย
เออ
pass away ก็ผ่านไปเลย
เออ ใกล้เคียงเนาะ แล้วพี่เกลือสามารถพูดกับคนอื่นได้ไหมว่าแบบ pass away
แปลว่าอะไร
คิดว่าจะไม่แปลว่าตายนะ
ไม่ใช่แบบว่า you can
ในเราใช้ pass away ในบริบทที่ว่ามีคนเสียชีวิต
อ๋อ he pass away มันจะดูสวยงามกว่า
มันสุภาพกว่า
คำต่อไป
คำต่อไป เคยได้ยินคำว่า pick up ไหม
pick up ก็แปลว่ารับไง
เออ
รถกระบะก็ได้ pick up
รถ pick up <laughs> รับของเราก็ใช้ pick up I pick up
รับคนน่ะ
อะไร ได้เหมือนกัน
ก็ได้
I'm going to pick you up
เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันจะไปรับเธอกลับมาแต่เวลามันมีศัพท์ที่วัยรุ่นใช้กัน
เออ
เวลาไปเที่ยวผับ สมมุติว่าเพื่อนมิ้นผู้ชายไปได้ผู้หญิงมาคืนนั้น หรือไปแบบว่าไป
หิ้วสาว
หิ้วเออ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 หิ้วสาวอะ pick up เหมือนกันนะเออนั่นความหมาย
ขอไปลองใช้ได้ปะ
เดี๋ยวก็โดน drop ที่ the shop drop แบบไม่ใช่ drop off ด้วยนะ drop อะอีกคำหนึ่งget lost
Get lost หลง ทาง
get lost แบบ oh we going to get lost อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราไปไหนสักที่หนึ่งเฮ้ย
อืม
จะหลงทางแล้วแน่เลยเฮ้ย
อืม
we getting lost หรือว่า get lost เฉยๆ มันแปลว่าหลงทางแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดกับใครสักคน
หลงทาง
get lost เนี่ยสื่อไปในทางที่ว่าแบบไปไกลๆเลยอะไรเงี้ย พูดกับเพื่อนอะเหมือนแบบโมโหกันหรือแบบพี่เกือพูดอะไรสักอย่างแล้วมิ้นแบบ
อืม
เฮ้ยแม่งอะไรเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย get lost
ไปเลย
บ้าไปไกลๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
อีกคำหนึ่ง
มีอีกอ่ะ
มีคำสุดท้าย
โอ้ยเหนื่อย
check out
check out ก็เหมือนเช็คอินไงโรงแรม
เห็นที่ไหนบ้าง
check out ก็คือออกไง
อีกความหมายหนึ่ง check out คือ check check C H E C K check เว้น out O U T out check out check out จากโรงแรมใช่ แต่ว่า
อืม
check out some girls เคยได้ยินปะ
อืม
หรือแบบ
ไม่เคยมีเพื่อนเป็นฝรั่ง
อย่างเช่น มิ้นเจอผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็แบบมองเขาด้วยแบบ
ท้องโตท้องโตขนาดเนี้ย
อู้อู้ เออ กูไปไม่เป็นเลยกูไปไม่เป็นเลย เพื่อนก็แบบเฮ้ยเออ
ไปเหลหญิงไปเหลนม
อะไรอย่างเงี้ย
ไปเหลไป ส่องพี่ไปพี่ไม่ค่อย
check out
check out อ่ะส่วนใหญ่ไปด้วยกัน
เออ check in อย่างเดียว
เช็คบิลเช็คบิล
จ่ายเขาอย่างเดียวเลยสายเปย์
ใช่รูดกราฟไปใช่
อีกคำไหม
มีอีกเหรอ อะไรอีกอ่ะ
Give me a hand
คิดเมียไม่ใช่หมา
เคยได้ยินไหม Give me a hand
ไม่ใช่ขอมือมันหมาไง
ไม่ใช่
คิดเมียแฮนด์ขอมือ
เวลาบอกว่า can you give me a hand give ให้ give me a hand ไม่ได้ขอมือเป็นหมา แต่จะบอกว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อเหรอ
เออ แบบช่วยทำนั่นหน่อยได้ไหม ช่วยทำนี่หน่อยได้ไหม
คิดเมียขอเหมือนขอแรงหน่อย
เออเออเอออะไรอย่างนั้น ขอความร่วมมือหน่อย
เออ
ขอแรงหน่อยฝรั่งบอกว่า can you give me a hand <laughs> ไม่เอานะ <laughs> ไม่ต้องให้มือนะ
อ่า
<laughs> โอเคปะ
โอเค
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมเฮ้
คุณครูเหนื่อยเหลือเกิน
หมดแล้วใครที่ชื่นชอบคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube เกลือบาร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลามีคลิปมีใหม่ๆเข้ามา จะได้รู้ก่อนคนอื่นเขาเลย วันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาสนุกกันใหม่กับผัวเรียนเมียสอน บ๊ายบาย